ไปเอานั่นมาให้แม่แหน่เด้อ
เอาหยัง
แนวกรองกะทิ เลือก
สวัสดีพี่น้องซุคนครับผม สวัสดีเอื้อยอ้าย ลุงป้าน้าอา ทั้งเมืองนอกเมืองนา ทั้งเมืองไทย เมืองไหนล่ะ
เมืองทิพย์
มา มื้อนี้แพรวาตามสัญญาครับผม สิก้อยไข่มดแดง ข้าวเหนียวก็บ่ได้นึ่ง บ่ได้อุ่น กินข้าวเจ้าแล้วกัน กับไข่มดแดงเนาะ
ก้อยไข่มดแดง
ไข่มันอยู่ใต้พุ้นเด้อพี่น้อง แพรวาเทลงไป มันมีแต่ไข่ผากกับโตมัน โตอ่อนมันแหม
เดี๋ยวค่ะ
เดี๋ยวให้แพรวาซาวให้มือ เออ นั่งสูงขนาดพี่น้อง อาบน้ำเรียบร้อยครับผม
สวัสดีเด้อจ้าพี่น้อง
มื้อนี้บ่อาบน้ำเมิดมื้อครับผม เพราะว่าซักผ้าเมิดมื้อ <laughs> อาบเทื่อเดียวยามมื้อแลงเลยครับ นี่ พี่น้องเห็นในคลิปก็สิเห็นจะใส่ชุดนอนชุดเดียว
แต่ว่าล้างหน้าแปรงฟันอยู่เด้อพี่น้อง
เมิดมื้อครับ เพิ่งได้ เพิ่งแล้ว แม่นบ่เธอ
แม่นจ้ะ
ซักผ้าเพิ่งแล้ว ผ้าแต่น้อยหลาย <laughs> อยู่นำกันบ่หลายคนดอก แต่ว่าเสียผ้าหลาย <laughs> เข้ามาล้างแป้งออกครับผม โอ้ นี่เห็นไหม แม่จะเขย่า อยู่ในหม้อ เอ้ย อยู่นี่นั่น
เจ้าก็มากัดข่อยเนาะ
มดดำบ่
เดี๋ยว
ก้อยหมดเลยบ่
แม่น
แม่
ก้อยเบิดเลย ซดกินสะใจเลย
เอากินสะใจเลย มื้อนั้นกินบ่สะใจติ
จ้ะ
มื้อนี้ซื้อ 100 มื้อนั้นซื้อจักบาท
คนฮู้จักกัน
คนฮู้จักกัน
นี่ก็คน
แม่เสี่ยว แม่เสี่ยว อันนี้ก็คนฮู้จักกันคือกันนั่นล่ะ
หาเพิ่นหาขาย
ซั่วเพิ่นสิได้เนาะ
โอ้ย
เอา
สมองเอ้ย
เอาเทน โอ้ ข่อยก็ว่าอยู่ โอ้ย
สมอง สมอง
เอาเทใส่คุ เทใส่คุเฒ่า
เออ
เพิ่นสิกรอง เพิ่นสิเทใส่หม้อนี่ มันไปเทน้ำอีก โอ้ย แม่ใหญ่แพ้เอ้ยเจ้า
ยังว่าสมองเอ้ย สมอง
ฮะเดี๋ยวให้แพรว่าล้างแป๊บนึงครับผม เดี๋ยวเราไปก้อยกัน เตรียมของเตรียมอันนี้แป๊บนึงครับ พี่น้อง มาอวดซื่อๆดอก
มาดิ
ว่าเป็นได้กินบ่ว่าเนี่ยอ่อนซ้อนศาสตร์น้ำบ่ทางเมืองนอกเมืองหน้าพากันมาแย่ไข่มดแดงน้ำปลาเด้อพี่น้อง <laughs> มีบ่อุ้ยมดแดงมดแดงประเทศนอกบ่คือยังมดแดงบ้านเฮาดอกเนาะแม่นเฒ่าบ่เฒ่า
จักเหลียว มันมีอยู่บ่ประเทศหนาวเมืองหนาว
ข่อย
หนาวหนาวมดแดงมันออกไข่อยู่บ่
ถ้าผู้ใดอยากได้เดี๋ยวตาหน่อยสิใส่ถุงแพ็คไปให้นะส่งไปให้เนาะเอาไปเพาะไว้เนาะน่าสิได้เด้หดน้ำดูๆไข่นี่ เมืองหนาวนี่อ่ะเดี๋ยวไปก้อยกันครับ คลิปนี้อาจสิยาวแน่เด้อพี่น้องบ่มั่วหัวมวนอีสานบ้านทุ่งเฮาพวกน่ะไก่ลูกอยู่ในบ้านครับ ผมบ่ทันมา กวดรีไซเคิลครับผมเก็บไว้ขายครับผมมีกวดน้ำกวดเบียร์มันละ ตามสไตล์
ตามสไตล์ตาหน่อยขี้เมาละ
<laughs>
กินเพื่อได้ไปกินไสกินอยู่บ้านเจ้าของ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวไปว่าเตรียมของแป๊บนึงหอมข้าวคั่ว
เฮ็ดแล้วกว่าอีกแน่เด้อเฮ้ย
มีคนสั่งอยู่
เอ้าก็สิบ่ขัวกินบ่ สิถ่ายแต่คนสั่งพุ่นบ่
หอมคักพี่น้อง หอมบักพริกข้าวคั่วเหยาะน้ำปลาร้าครับผม
จะเพิ่งดอกหลาย
ก้อยแบบสะใจนะครับ น้ำปลา หอม หอมมาก อย่าคนแห้งเด้อ มันบ่แม่นลาบงัวอย่าคนแห้งเดี๋ยวมันสิแตกไข่แตก
บ่ได้
แล้วคนเขาเจ้าก็บีบบักนาวใส่นำแต่ว่ามดแดงมันส้มอยู่แล้ว มันก็มีมดแดงนำแหมมันกัดไข่นำแล้วมันก็เนาะอ้าวโอเคซิมมึงเป็นไงแม่พญา
อื้อหือ
แซ่บ
แซ่บ
ไปเดี๋ยวทอดไข่อยู่บ่เฒ่า
บ่ต้องทอดดอกข้อยหิวข้าวแล้ว
บ้าเพิ่นหิวข้าวแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวแพรว่าครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนนะจ๊ะ มากินข้าวแลงนำแพรจ้ะ มื้อนี้แพรได้ก้อยไข่มดแดง ก้อยแบบแห้งๆ หอม บักเขือม่วง บักเขือต่างๆ นะพี่น้อง แล้วก็ถั่วฝักยาวจ้ะ แพรบ่ได้
แม่ เอาหอยดองบ่
แพรบ่ได้นึ่งข้าวเหนียว แพรก็เลยกินกับข้าวเจ้าจ้ะมื้อนี้
เอาหอยดองบ่
เบิ่งมันสิเข้ากันบ่
แม่ เอาหอยดองบ่ บ่เอาบ่
บ่ มาพี่น้อง ข้าวเจ้าฮ้อนๆ ย่าปลูก เป็นจั่งใดน้อ ถืกเลขถืกเบอร์กันบ่น้อจ้ะ
ทางนี้บ่ถืกแค่แค่หัว น้ำตาหน่อย
ตาหน่อย บ่ถืกคนเดียว เพิ่นถืกเบิดบ้าน
บ่ถืกแข้งหัวกับตาหน่อย ถ้าตาหน่อยถืกตีเป็นๆ นี่นะ สวัสดีครับ ถ้าตาหน่อยถือ ถ้าตาหน่อยตีเป็นๆ นี่นะ
ตาหน่อยลาวตีเลขบ่เป็น
แม่นบ่ เลขฝาโลงย่ากะ 505 แม่นบ่ 205 แต่ว่าข่อยบ่ฮู้ อันนี้ข่อยยอมรับว่าข่อยบ่ฮู้
250 บ่
อันนี้ข่อยยอมรับ
อันนี้ตาหน่อยบ่รู้ แพรถาม
แต่ว่าบัดนี้ตาหน่อยยกโลงศพออกจากตู้เย็น ตู้บัดนี้ แม็กโลงศพมันปักมือตาหน่อย ตาหน่อยก็มานอนคิด 7 บาทหนึ่งบ่ ว่าซั่น
71 ซั่นเพิ่นตี เพิ่นก็เลยถามเพิ่นว่าเอามาแต่ไส เพิ่นว่าอันนี้ปักมือ เอา ตายคือบ่ คนตายคือบ่เอาศูนย์ใส่ เพิ่นบอกซื้อ 71 เป๊ะก็ซื้อแต่ 71
ก็เลยบ่ได้
1771 บัดนี้ถามว่าเลขฝาโลงลาวอิหยัง ข่อยบ่รู้ซั่น บัดแพรเข้าไปในบ้านเพิ่นถืกกันเต็ม ป้านวลก็ยังถืก
เพราะว่ามื้อนี้แพรว่าบ่ได้เข้าไปในบ้านเลย
ปู่ก็ถืก
แพรว่าเพิ่งได้อาบน้ำหมดมื้อพี่น้อง เพิ่งได้อาบน้ำตอนแลง
ถ้าแพรเข้าไปแพรก็สิได้ซื้อนำเพิ่นอยู่ดอก อันนี้แพรบ่ได้เข้าไป
บ่ได้เข้าไปเลย ลูกก็บ่ได้เข้าไป เพิ่งบ่ทันออกมาอยู่
ดวงบ่มี
ดวงบ่มี มา ก้อยไข่มดแดง จานนี้100แต่ว่า ถ้าพี่น้องซื้อในกรุงเทพก็สิประมาณ50 บาท ฮะ เนาะ
อิหยัง
ถ้าอยู่ในกรุงเทพวะ
อืม
เพราะว่าในกรุงเทพมดแดงหลายเด้
50 บาทมาที่แรก
มดแดงหลาย
หลายอยู่หั่นบ่ อิหยังก็บ่เข้าใจ แซ่บเด้พี่น้อง ปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่ง
เขากินสองเทื่อแล้ว
บ่แม่น
อาหารตามฤดูกาล
ข้อยเว้าผิด ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง
แต่ว่าซุมื้อเขาเจ้าเพาะเลี้ยงได้เด้เพาะให้มันไข่
บ่
เขาเจ้าก็รดน้ำดี แล้วก็ ประสบความ บ่นั่นข้าวฮ้อนบ่เฒ่า
อืม
คือบ่สดคำใหญ่ๆ ผักบ่มีบ่
หึ
ผักกาดผักหยังบ่มีบ่
บ่มี ไม่ทำเนี่ย
เผ็ดซะบ่
อืม
คือใส่พริกหลาย ลูกโดดใส่ไหมข่อยบ่
เนี่ย ว่าให้บอกอีกหน่อยพัด คะน้าปลากระป๋องกินอยู่ บัดบ่มีปลากระป๋อง
มีคะน้าบ่
มี
กินบ่ล่ะ
กินจั่งใดสิอิ่มล่ะ
ว่าสิผัด พริกแกงถั่วอยู่บ่ได้กินเลย
อืม
เนาะ ผัดพริกแกงถั่วไหมเขา
อืม
แซ่บเลย ใส่หมูสามชั้นเนี่ย
ว่าอันเนี้ย มันไข่อะไข่ผากมันหลาย
ตัวอ่อน
อืม
มันบ่ทันฝนบ่ทันตกอันนั้นเนาะ ช่วงที่เขาฝนตกหลายๆนะ
พ่อจ๋าเอาน้ำให้แม่นะ แม่เผ็ด โอ้ย อืม เอาไว้ใส่ ให้ด่าซะเถอะ
เผ็ดหลายให้ด่าซะเถอะติ
ด่าเจ้าของแล้ว
จะขัวอิหยังดิ เอาก็มากินข้าวหรอก
โอ้ เผ็ด
ทั้งข้าวฮ้อนทั้งเผ็ดจ้ะ แซ่บปะ
แซ่บ
บ่ต้องจ่งไว้ให้ผัวหลายปานนั้นดอก ฮู้อยู่ดอกว่า
ข้อยบ่ได้จ่งไว้เจ้า ข้อยเผ็ด มึงต้องข้อยเรียกกิน จ่งไว้เจ้า เจ้าก็บ่กินของข้อย สิได้เข้าไปฮับเนเน่อีกเด้เนี่ยพี่น้อง เพิ่นบ่ออกมานำพ่อต่อเพิ่น เพิ่นบ่ได้เข้าไปหาเอื้อยเบิดมื้อ
ใส่หลาย กินข้าวบ่หมดจาน เดี๋ยวสิหาว่าเลี้ยงเมียบ่อ้วน เลี้ยงเมียบ่ใหญ่
เดี๋ยวมื้อรุ่นข้อยสิซื้อมาซีกน้ำปลาใส่กินกับข้าวซื่อๆ
เออ คือยังเจ้าเฮ็ดแต่กี้นะ ใส่น้ำปลาร้าก็ได้เฒ่า
แซ่บเด้อ
มันเผ็ดติ แม่นแล้วพริกเจ้าก็ว่า ข้อยว่าพริกเฮาคั่วเอง ก็ว่าสิบอกอยู่
พริกคั่วเอง
ไปก่อนพี่น้อง เผ็ดเกิน พะโล้เกินใส่พริก เจ้าของกินบ่ได้บัดนี้
ซื้อปลากระป๋องมาจ้ำ
กินข้าวอีก โอ้ ไปก่อน ไปก่อน บ่ไหว บ่ไหว ไข่มดแดงเผ็ด สิไปซื้อปลากระป๋องมาจ้ำมันนี่ ตาย ตาย ไปก่อนครับ สวัสดีครับ